สวัสดีค่ะกับพี่อังคนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ สวัสดีกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือผักติ้วค่ะ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบกินผักนะคะ เพราะว่าเขามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังเก็บกันม่วนเลยนะคะ เรามาดูลักษณะก่อนนะคะ ลักษณะของเขาเป็นไม้ยืนต้นค่ะ ผลัดใบขนาดกลางนะคะ เป็นทรงพุ่มกลมนะคะ โคนต้นมีหนามค่ะ กิ่งก้านนี้เรียวนะคะ ส่วนกิ่งอ่อนก็จะมีขนนุ่มๆอยู่ทั่วไปเลยนะคะ เปลือกลำต้นนี้เป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ แต่ก่อนที่จะเป็นสะเก็ดนะคะ แล้วก็ลำต้นก็มีน้ำยางสีเหลืองๆปนแดงเมื่อเกิดผลนะคะ นี่ค่ะ อยู่ระหว่างทางที่จะเข้าบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ใช่บ้านที่หลังเขานะคะ บ้านในสวนนี่แหละค่ะ ให้ตากับยายเก็บนะคะ
หอม
ใส่อะไรบ้างคะ
ปลากระป๋อง ใส่ผักเบ้า ใส่ เดี๋ยวเอาผักมาโรยผัก เนี่ย
ผักขาว
จ้า อร่อยมาก
อันนี้เขาเรียกผักอะไรเหรอคะ
ขี้ติ้ว
ผักขี้ติ้ว
ผักติ้ว ติ้ว จ้า โอ้โห
ประโยชน์ของเขานะคะ บำรุงโลหิตค่ะ ฟอกโลหิตนะคะ วิตามินเอก็สูง ป้องกันตาบอดกลางคืนนะคะ ขับลมด้วยค่ะ โดยการใช้ยอดใบอ่อนแล้วก็ดอกของเขานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ประกอบของผักติ้วนี่ก็คือช่อดอกสดนะคะ ยอดอ่อนนะคะ ใบอ่อน แล้วก็ใบค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ซึ่งให้คุณประโยชน์ทางด้านใยอาหารมากๆเลยค่ะ นำมากินเป็นผักเคียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆ เช่นลาบ แหนมเนือง ก้อย น้ำตก หรือว่าแจ่วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นนำมาแกงได้ด้วยค่ะ เมนูที่ต้องใช้รสเปรี้ยวๆอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ วันนี้ผักติ้วกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ สวัสดีค่ะ